โอ้นี่หามาให้อีกแล้วนะครับ เหลือแค่แปลงสุดท้ายเลยนี่ ดูวิวบรรยากาศก่อนนี่สองแสนกว่าบาทนี่ดูต้นสนนี่ดูภูเขานี่โอ้โหฝนกำลังโปรยๆเลย สวยงามมากอยู่กลางชุมชนด้วย ไฟฟ้ามีด้วยอ้าวประปาก็มีนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปถามพี่สาวใจดีเรากันว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะสวัสดีครับพี่คร
สวัสัดีค่ะ
บ แนะนำตัวสักหน่อยสิครับ
ค่ะชื่อสุค่ะ
อ่าสวัสดีครับพี่สุเอ๊ะพี่สุได้ข่าวว่าเหลืออยู่แปลงเดียว
ใช่ค่ะ
กี่ตารางวาครับ
อ่าสองร้อยตารางวาค่ะ
สองร้อยตารางวาและอย่างงู้นนะขายไปหมดแล้ว
อ่าตรงนั้นขายไปหมดแล้วค่ะ
อ่า
เหลือแปลงนี้แปลงเดียวแล้วค่ะ
ที่มีเพื่อนบ้านพูดง่ายๆว่าขายไปหมดแล้วแปลงนี้สองร้อยตารางวานี่ขายเท่าไหร่พี่สุครับ
ใช่ค่ะ ขายสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเนี่ยนะแปลงที่เรายืนอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โหถือว่าสวยเลยนะอยู่ต้นทางเลยนะครับจากหลักจากหลักเลยใช่ไหมพี่สุ
ใช่ค่ะ
อันนี้นุไปด้านหลังเลยที่มีต้นไม้
ใช่ ใช่ค่ะ
หมดนี่เลยไฟฟ้ามีไหมครับ
มีพร้อมค่ะประปามีพร้อมค่ะเป็นประปาหมู่บ้านค่ะ
อ่าไฟฟ้ามีประปา ไฟฟ้าครบประปาครบ
ใช่ค่ะ
โฉนดคุดแดงด้วย
ใช่ค่ะโฉนดพร้อมโอนค่ะ
ว่า ว่าแต่ตอนนี้มันอยู่ที่ไหนกันพี่สุฮะ
อยู่บ้านใหม่ค่ะตำอ่าตำบลบ้านใหม่อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ท่าม่วงกาญจนบุรีอุ้ยก็ไม่ไกลกรุงเทพสิครับ
ไม่ไกลค่ะ
แล้วแปลงนี้มันอยู่ใกล้อะไรบ้างพี่สุ
อ่าตรงนี้อยู่ใกล้วัดถ้ำเสือห่างวัดถ้ำเสือไม่เกินห้ากิโลนะคะ
โอ้โหวัดนี้ดัง
ใช่ค่ะ
วัดถ้ำเสือท่าม่วงกาญจนบุรี
ใช่ค่ะ
พี่สุเดินไปกับผมหน่อยดีครับ
ใช่ค่ะ
นี่ไปดูกันนู่นบรรยากาศเลยนะครับ หันหน้าออกจากพี่สุมาตรงถนนที่ผมยืนนี่ทิศอะไรนะ
อ่าทิศเหนือค่ะ
ทิศเหนืออ้าวทิศมงคลอีกแล้ว
ใช่ ค่ะ
มันชนรั้วเขาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่เอาง่ายๆเลยนู่นเข้าไปยันหลังสุดท้ายเนี่ยเขาจองเขาซื้อเขาปลูกบ้านกันหมดแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ของเราก็เริ่มจากเสาเนี่ยนะพี่พี่สุเนาะ
ใช่ค่ะ
จากเสาเนี่ยเลาะรั้วไปเลย
ค่ะ
แล้วก็ไปด้านหลังนู่นเลย
ใช่ค่ะ
อ่ารถสองคันนี้ก็จอดอยู่ในที่เราเกือบหมดเลยจนมาถึงหลักตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยพี่สุฮะค่าโอนใครออก
ค่าโอนก็สู่ออกเองค่ะ
น้ำก็ไม่เคยท่วม
ใช่ค่ะ
ไฟฟ้าอย่างที่บอกมีให้แล้วประปาก็อย่างที่บอกก็มีให้อีกแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อู้สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันนี่ถือว่าคุ้มมาก
ใช่ค่ะ
วางเงินจองเยอะกันไหมพี่สุ
อ่าสองหมื่นค่ะ
เอาสองหมื่นพอ
ใช่สองหมื่นพอ
อ่าเดี๋ยวค่อยถามเบอร์นี่ท่านผู้ชมมาดูกันก่อนนี่ครับมาดูตรงนี้หลักเขตนี่ก็ครบมาเลยเนาะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่านี่นะฮะจะอีกครั้งหนึ่งนะครับจากเสาเนี่ยนะเสาเข้ารั้วเข้าบอยเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ระหว่างเสาไฟกับเสารั้วเป็นหมุดนะคะ
อ่าแล้วเลาะไปด้านท้ายไปถึงตรงนู้นชุมชนเยอะไหมพี่สุฮะ
ใช่ค่ะ อ่า มองเห็นเลยค่ะ
เป็นร้อยหลังคาเรือน่
ใช ใช่ค่ะ
อ่ะพี่สุเดินไปกับผมหน่อยไปดูถนนคอนกรีตกันหน่อยนะครับนี่
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใครไม่เคยเห็นภูเขานี่มาปลูกบ้านนะสักสองชั้นนะโอ้โหบรรยากาศสวยๆเลยเดี๋ยวขอดูตรงนี้สักนิดนึงนี่ เลยไปนิดเดียวก็วัดถ้ำเสือละไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะครับฝนมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนด้วยช่วงนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวตามพี่สุไปเอาพี่สุไปไหนละ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอ่าบรรยากาศสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยถามเบอร์อาจใจเย็นๆนะครับ พี่สุไม่ได้เหลือสิบแปลงแล้วบอกว่าเหลือแปลงเดียวนะ
เหลือแค่แปลงเดียวค่ะ เราขายหมดปิดจะปิดโครงการเหลือแค่แปลงนี้แปลงเดียวค่ะ
คือ ถ้ามาแล้วจะเลือกแปลงนี้ก็ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ อันนี้มีเจ้าของแล้วค่ะ
เขาจองแล้ว
ไม่ใช่จองมีเจ้าของโอนเกือบหมดทุกแปลงแล้วค่ะ
โอนแล้วด้วย อันนู้นก็โอนมาแล้ว
ใช่ค่ะ
เอาง่ายๆเลยบังคับขายในราคาถูกๆเลย
ใช่อันนี้คือขายเหมือนเอาทุนคืนค่ะ
อ่าแล้ว
เพราะว่าเหลือแค่แปลงเดียวเราอยากปิดโครงการแล้ว
อ่า เราจะได้ไปเปิดโครงการที่อื่น
ใช่ใช่ค่ะ
คือตอนแรกเรากะว่าจะเอาไว้ปลูกบ้านด้วย
ใช่ค่ะ
เราเลยไม่เรียกว่ามาอยู่ด้านหน้าเลย
ใช่เพราะว่ามันจะมีตรงนั้นปรับถมนิดนึง
อ่าแล้ว อ่ อ่ะพี่สุไปเดินดูด้านหน้ากันนิดนึง
ค่ะ
เอ่อถ้ามาจากกรุงเทพมาเส้นไหนครับ
เส้นอ่าตอนนี้มอเตอร์เวย์เปิดเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็มาได้ค่ะ
อืม เอ็ม แปดสิบ แปดสิบอะไรนะ
ใช่ อ่าแปดแปดหนึ่ง
แปดสิบเอ็ด
ใช่ค่ะ
อ่านี่นี่ประปาอยู่นี่นะครับ
ห่างจากตรงนี้ก็ประมาณยี่สิบกว่าโลนะคะ
อ่าโอเคถือว่าไม่ไกลมากที่ขึ้นมอเตอร์เวย์ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่มาให้ดูชุมชนกันนี่เสาไฟเต็มเลยนะครับสนใจยังไงก็เอ๊ะพี่สุสนใจนี่โทรมาเบอร์อะไร
โทรมาเบอร์ฝ่ายขายนะคะ ชื่อชื่อต้นชื่อต้นนะคะเก้าศูนย์เก้าสี่ห้าห้าสี่สองหกหนึ่งหกค่ะ
อีกสักรอบสิครับ
ศูนย์เก้าสี่ห้าห้าสี่สองหกหนึ่งหกค่ะ
มาได้ทุกวันไหม
มาได้ทุกวันค่ะ
นัดล่วงหน้าซะหน่อย
ค่ะ ใช่ค่ะ โทรหาน้องเขาเลยค่ะ
อ่า
เป็นฝ่ายขาย
อ่านี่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 พี่สุ นี่จะให้ดูนะครับเข้าไปเนี่ยมันก็เป็นหมู่บ้านเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ตรงนี้เป็นคอนกรีตนะคะ
อ่าโอ้โหภูเขาล้อมรอบเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนนิดนึงนี่ภูเขารอบด้านเลยท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่าน มีถังขยะให้ด้วย
ค่ะเป็น
อ่าแล้วตรงออกไปไกลไหมขึ้นถนนใหญ่
ค่ะอบต อ่าตรงนี้ออกไปประมาณสองกิโลค่ะ
ก็ไม่ไกลมาก
ใช่
นี่แล้วมีบึงน้ำสาธารณะไม่ใช่สาธารณะหรอกของชุมชนมีเจ้าของนั่นแหละเพียงแต่ว่าเราได้อากาศเย็นๆนะครับอ่ารู้สึกว่าจะเป็นที่ของเอกชนนี่แหละผมเคยมาไปแล้วรอบนึงนะครับนู่นเพื่อนบ้านเต็มไปหมดเลยนะครับเสาไฟมีพี่สุมั่นใจได้ไงว่าน้ำไม่ท่วม
น้ำไม่ท่วมค่ะ เพราะว่าตรงนี้อ่ะอ่าเป็นที่ราบสูงนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ภูเขาเลยนะคะ เป็นอ่าที่ตีนเขาอะพูดง่าย
อืมแล้วอย่างเงี้ยจะออกไปซื้อหาของกินของใช้นี่
ๆ ค่ะ อ่าแล้ว อ่าตลาดอำเภอท่าม่วงเลยนะคะ อยู่ห่างจากตรงนี้ไม่เกินสิบกิโลประมาณแปดกิโลค่ะ
แปดกิโล
ใช่
สิบนาทีก็ถึงแล้ว
ใช่โรงพยาบาลค่ะ
อ่า
โรงเรียนค่ะ ก็อยู่ตรงนั้น
อ่า อันนี้เราเรียกว่าแปลงที่สองนะพี่สุเนาะ
ใช่ค่ะ
แปลงแรกอยู่ตรงนี้
แปลงแรกอยู่ติดถนน
อ่าแปลงแรกก็ขายไปแล้ว
ขายไปแล้ว
พี่สุเดินไปกับผมรอบนึงนะครับท่านผู้ชมบางทีงงจะได้รีบโทรมาอ่าถ้าเกิดคนไม่ได้โทรมานี่โอนเงินก็ได้เนาะ
ได้ค่ะ ก็โอนจองได้เลยค่ะสองหมื่นค่ะ
สองหมื่น
ใช่ค่ะ
อ่าลองดูแล้วกันนะครับสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันกับสองร้อยตารางวาคุดแดงตำบลบ้านใหม่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีสูงกว่าระดับน้ำทะเลนี่ผมจับก็ประมาณสักหกเจ็ดสิบกว่าอ่าเจ็ดสิบกว่าเมตรอ่าอันนี้ก็สบายใจได้ปรับ
ค่ะ ตรงนี้วิวเขาชัดมากค่ะ ใกล้มากเลยค่ะ
เออมันโป่งนะพี่สุเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนู้นมีมีมีวัดอยู่บนภูเขาด้วยอ่าสวยไหมล่ะท่านผู้ชมถ้าสวยก็รีบโทรมาแล้วกันนะครับอ่ะโอเคพี่สุมีอะไรฝากท่านผู้ชมสักหน่อยหนึ่งไหม
ใช่ ก็รีบๆนะคะ เพราะว่าเหลือแค่แปลงเดียวเท่านั้นค่ะแล้วก็ราคานี่พิเศษจริง
หมดแล้วหมด
ๆ ค่ะ
อ่าขอเบอร์โทรอ่าการตลาดฝ่ายการตลาดฝ่ายขายอีกสักรอบ
อ่าฝ่ายขายนะคะ ศูนย์เก้าสี่ห้าห้าสี่สองหกหนึ่งหก ค่ะ
อ่ะโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่สุมากขอให้โครงการนี้ปิดการขายด้วยไวๆนะครับแล้วก็ฝากติดตามแปลงของพี่สุและทีมงานด้วยละกัน
ค่ะ ได้เลยค่ะ
อ่ะขอบคุณมากครับพี่สุคร
ค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับ โอ้สวยมาก
มา